เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมกันนะครับ ผมจะเริ่มจากรางวัล2บาท หลังจากนั้นผมก็จะโยนเหรียญไปเรื่อยๆ ถ้าผมได้หัว ผมจะเพิ่มรางวัลอันนี้ 2 เท่า จาก 2 เป็น 4 แล้วก็จาก 4 เป็น 8 แต่ว่าถ้าผมโยนได้ก้อยเมื่อไหร่ เกมก็จะจบทันที แล้วผู้เล่นก็จะได้รางวัลตามที่มีอยู่คำถามก็คือ ผมควรจะคิดเงินเท่าไหร่ ถ้าจะเล่นเกมแบบนี้ ในเชิงของ math ผมก็ควรจะคำนวณว่าโดยเฉลี่ยผู้เล่นจะได้รางวัลเท่าไหร่ เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าผมควรจะคิดเงินเท่าไหร่ งั้นลองมาทำดูนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าผู้เล่นของเราจะได้เงินเท่าไหร่ มันก็ง่ายมากๆ สมมติว่าผู้เล่นของเราแพ้ในรอบแรก รางวัลก็คือ 2 บาท โอกาสที่เขาจะแพ้ในรอบแรกก็คือ1ส่วน2แล้วเราแค่ต้องเอาค่านี้มาบวกกับสถานการณ์ที่ผู้เล่นของเราแพ้รอบที่ 2 แพ้รอบที่ 3 แพ้รอบที่ 4 รอบที่ 5 ไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนรอบที่ 2 รางวัลก็คือ 4 บาท แต่ว่าโอกาสที่เราจะได้หัว 2 ครั้งเป็นแค่1ส่วน4เหมือนกันอันที่ 3 รางวัลก็คือ 8 บาท โอกาสที่เราจะได้หัว 3 ครั้งก็คือ1ส่วน8ไปเรื่อยๆ จนถึง infinity ซึ่งแปลว่าโดยเฉลี่ยจำนวนเงินที่ผู้เล่นของเราจะได้ก็คือ 1 บวก 1 บวก 1 บวก 1 ไปเรื่อยๆ หรือว่า infinity ถ้าเราคำนวณแบบนี้แล้ว มันแปลว่าไม่ว่าผมจะให้เงินเท่าไหร่ก็ตาม คุณก็ควรจะเล่นเกมนี้ ผมจะให้เงิน 1 ล้านบาทหรือ 1,000 ล้านบาท มันก็คุ้มที่จะเล่น เพราะว่ารางวัลเฉลี่ยคือ infinity แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าผมพยายามเล่นเกมแบบนี้ โดยที่ผมจะคิดแค่ 20 บาท ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะเอา แล้วมันเป็นเพราะอะไร ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าทำไมแนวคิดแบบนี้ถึงผิด และทำไมเราถึงไม่ควรเล่นเกมนี้ และเดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาเฉลยนะครับ